แม่นๆเด้ออาจารย์เด้อ
บอกเลขกันเด้อพ่อปู่เอ้ย
สามตัวตรงๆเด้อปู่แหยาขันทอง
รางวัลที่หนึ่งลอตเตอรี่
ลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง
หรือยังก็ได้เขาจะซื้อเขาถึงเลย
เลขก็แห้งไกลๆสิออกล่ะ
ที่ปูบ่
อืม
หนึ่งศูนย์ห้าบ่
หืม
หนึ่งศูนย์ห้าล็อก
คันคันถือรางวัลที่หนึ่งถือรางวัลที่หนึ่ง
หนึ่งศูนย์ห้าล็อก
ล็อกล็อก
ผมสิเลี้ยงฉลองพ่อปู่
เรื่อง
ฮะ
ที่เรื่องเลย
เลขสีแดงเลย
เออ
ตัวไหน
หนึ่งศูนย์ห้าล็อกไว้
เบิดยุคโควิดกัน
เลขอีหยังก็เลขที่อาจารย์พันจุดธูป จุดธูปให้ใดตัวใด
ฮะ นี่หาสับแบบมัน
ใส่
นั่นดิ
ไปสดบ่
โอ้
มันสดเป็นไงหนึ่ง
อือ ห้าสามแปด เลขธูป โอ้งามเนาะ
จำเนาะ
เออแจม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 
จำบ่
แจมอยู่นี่
นี่ผลออกเลยคนนี้
อืม ห้าสามแปดเลขอาจารย์พันอีหยังเกาะ
หนึ่งศูนย์ห้า
หนึ่งศูนย์ห้า เลขอาจารย์พันเองนะครับที่นั่งได้หนึ่งศูนย์ห้า
สีแดงเรียบร้อย
แล้วก็เลขทูปห้า สามแปด ซอยกันพิมพ์ไว้แน่ซอยกันพิมพ์ไว้แน่เด้อ
พี่น้องสิบ่
พี่น้อง
ฮู้บ่นี่
เออ
เขาฮู้บ่
ฮู้
เขาได้ยินอยู่บ่
ได้ยิน
อ่ะ
อยากบอกก็อยากบอกว่าหยังถึงเขาแน่
โอ้ยบ่บอกดอกบ่เขาฮู้อยู่
อืม
โอ้ยเดี๋ยวงามผักหาซับนี่แหละ
งามเนาะห้าสามแปดเนาะ
มาเจอทั้งสองหลักน่ะ
อืมถือแท้ๆเลขเด็ดอาจารย์พันธุ์
จะกินพี่เกพี่ก็ไม่เงินสิกพี่
ชัดเจนเลย
หนึ่งศูนย์ห้าไปบุคคล
อืม
เจ็ดร้อย มึงขึ้นไหม
เลขร้อยเลย หนึ่งศูนย์ห้า เลขอาจารย์พันธุ์
ว่าจะในผู้หอนเนี่ยนอนอย่างหลับว่าไม่ถึงมันปะ
แล้วก็เลขทูป
มันสิหาเราไปเนี่ย สบายแบบในเรื่องดี
หืมให้ล็อกตัวใดก่อน
หนึ่งสิหาเราไป
ให้ตะปูล็อกไว้ให้บ่
แม่นอยู่ ตะปูล็อกไว้เนี่ย
อืม ให้ตะปูล็อกไว้เลย หนึ่งศูนย์ห้า แต่ว่าเลขถูกเด้อนี่เลขถูกก็งามเด้อนี่
งาม
ห้าสามแปดงวดประจำวันที่หนึ่งตุลาคม พุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสี่
มีพ้นออกสองหลัก
นี้บ่พ้นนี้บ่พ้น สองหลักนี่อาจารย์พันธุ์ว่า
สองหลักเต็มที่ อย่างนี้พ้นเด้อพ่อเหีย
อืม
ยังต้องเจ็บมามาขอ
อืม มาขอเลขนำ อืม
ก็จะว่าหงบนไหน
อืม
เรียกให้อีก
เรื่องให้อีกเที่ยวที่แล้วก็ให้กินแล้วเนาะ
แม่นอยู่ดอก
อืม
บ่พ้นดอก
บ่พ้น
เด็กสองหลักบ่พ้น
อืม
กันถึงลิงมันเสีย
ครับ
ลืมมันกวดเด้อ
ไม่กวด
ลิงถึงลีก
อืม ไม่กวดเดี๋ยวใส่พี่น้องซื้อให้ไม่กวดไม่กวดก็หยัง ไม่กวดอย่างเดียวบ่
กวยจังเดียวที
ไม่กวดอย่างเดียว
เฮ้ย
อืม
นี่มันหกอยู่นี่
โอ้มันหกยังบ่มีไม่กวดไม่กวดก็หัก อืม
ที่พ่อเสียมาเป็นปีเนาะ
เออ ไม่กวดก็หัก
สองอันอันหนึ่งโอ้ยบังมาเลย
เบิ่งมา <laughs> กวดหลายจนหักเบิด
กว่าดูกว่าวัน
กวดดู
ให้ละบอล
จนหักเบิดเออฮะ
ฮะ ใช่ละบอล
เออมัน ไปอาจารย์พันธุ์ ก็นี่นะครับคุณผู้ชมนะครับอาจารย์พันธุ์นะครับก็ได้ขอ โชคขอลาภขอเลขเด็ดแล้วนะครับสำหรับตัวเลขอาจารย์พันธุ์ที่ให้ก็คือ หนึ่งศูนย์ห้า
หนึ่งศูนย์ห้าบ่พ้น
หนึ่งศูนย์ห้านี้บ่พ้นหนึ่งศูนย์ห้านี้บ่พ้นอาจารย์พันธุ์บอกว่า
หาซับแปดเนาะ
แล้วก็เลขทูบ
หาซับแปด
ห้าสามแปด
สองหลักเด้อ
เลขทูบห้าสามแปด
บ่พ้นหรอกสองหลัก
นี้บ่พ้นแท้ๆหัวอาจารย์
บ่พ้นบ่พ้นบอกชอบืสิขอเด้อ
อ ม ครับบอกกันเบิดสุคน
เดี๋ยวเรามาเลี้ยงตะปูเด้อ
เนาะสำหรับเลขอาจารย์พันธุ์ถูกแล้วว่าจะได้ก็อาจารย์พันธุ์
มาเลี้ยงตะปู
ถูกแล้วก็ให้มาเลี้ยงตะปูแน่
ถ้าสิขอแล้วพูดมันนะ
เออ
ผมมาเลี้ยงตะปูน้ำหอมบ้านเลย
ว่า
กับลูกสาวน้ำมันดี
ว่า ต้องมาเลี้ยงตะปูแน่ถ้าถูก เลขก็คือเลขอาจารย์พันธุ์จุดธูปได้ก็คือ ห้า
หาซับแปด
สามแปด
หาซับแปด
ห้าสามแปด แล้วก็
หนึ่งศูนย์ห้า
เลข หนึ่งศูนย์ห้าเลขอาจารย์พันนางได้กับอาจารย์ปูกับอ่า ศาลปูแหยายขันทอง นออาจารย์
จะว่ารู้ว่าเห็นมาเลย
ครับ
ไม่ระบอก
อืมศาลตายาย
ไทยทับมาเลย
ครับผมอาจารย์ โอ้ ไม่กวดอาจารย์พันนะครับนี่ กวดจนเหียนเบิด มันสิกวดได้อยู่บ่เนี่ยอาจารย์
กวดตะบุ้มได้ไหมนี่กวดตะเก
เฮ้ยให้กวดจังไดให้กวดจะได้ไม่กวดนี่
มันกวดอะไรยังมัน
เฮ้ย
กวดนึกแล้วมันไปยัง
มันกวดบ่ได้เหรอ
หมอบ่กวดยัง
อืม
แต่เจ้าถือมาสองอันหนึ่งอยู่ใส่ทั้งหมด
เออ
ขยับมันไปยัง
อืม
นี่
นี่ไม่กวด
จะเต็มไปใกล้เนาะ
อ๋อครับ เอาหยังสนะกวดแถวนี้จังสะอาดนี่
ถือว่าเจ้า
ฮะเอาหยังกวด
มันที่มันลง กวดเต้
เจ็บงาใหม่ซื่อๆ เจ็บงาใหม่ซื่อๆบ่ โอ
นี่ไม่กวดเต้จะคงกิน
้ อ่า อืม
เป็นหมอ
อืม ขอเหล็กกระตาปูเรียบร้อย
กวดไปเงาเงา กวดง่าย
อืม กดง่าย
ไปเงาเงานอน
โหให้ไม่กวนไปเงาๆ
เห็นอยู่ไปเงานอนกวดรู้ดีตัว
ไปเงาอ่อนๆกวดดี
อืม
อืม
กวดเร็วสะอาดผม
อ๋อ โอ้เด้อขอเหล็กในตะปูอาจารย์พันธุ์มาขอ
เออเออเออเอาเห็นบ่ใน YouTube ในเขาลงหันโอ้ยเป็นตา
อ่ะนี่นะครับคุณผู้ชมนะครับสำหรับตัวเลขนะครับอาจารย์พันธุ์ที่คนเฝ้าศาลปู่ตาแหแล้วก็ยายขันทองนะครับที่ได้มาแล้วก็คือตัวเลข ห้าสามแปดนะครับห้าสามแปดสำหรับเลขธูปนะครับแล้วก็เลข เลขอาอาจารย์พันธุ์นั่งได้นะครับก็คือหนึ่งศูนย์ห้านะครับหนึ่งศูนย์ห้านะครับคุณผู้ชมนี้นะครับสำหรับเลขเด็ดอาจารย์พันธุ์งวดประจำวันที่ หนึ่งตุลาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับเด็ดนะครับอาจารย์พันธุ์บอกว่าเด็ดเลยนะครับสำหรับตัวเลขตัวนี้นะครับ นี่นะครับลองเอาไปเสี่ยงดูกันแล้วกันนะครับ อ่ะสำหรับ อ่าใครได้โชคได้ลาภกับอาจารย์พันธุ์หรือว่ามีดวงอาจารย์พันธุ์ก็ไปซื้อได้นะครับสำหรับตัวเลขที่อาจารย์พันธุ์ให้ที่ศาลปู่ตาแห ยายขันทอง อาจารย์พันธุ์กระซิบมาบอกว่างวดนี้เด็ดแน่ๆเด็ดแน่ๆ ฟันธงฟันธง ว่าได้ตัวงวดนี่ ได้ตัวไหนอาจารย์พันธุ์ หนึ่งศูนย์ห้า
ศูนย์หา
กับห้า สามแปด
หาซับแปดเนาะ
ห้าสามแปดกับหนึ่งศูนย์ห้า
เลขถูก เลขถูกเนาะ
อืมเลขทูบ
เลขถูกสี่เหลี่ยม
เลขทูบสี่เหลี่ยมโอ้ เลขทูบสี่เหลี่ยมได้
เอาเอาทูบสี่เหลี่ยม
เออเพิ่นเอามาเพิ่นจุดได้ห้าสามแปด
หาสามแปด
ห้าสามแปด
เด้อตัวกันแยมอยู่
นั่นเขาขึ้นไปเบิ่งเอาเด้อขึ้นไปเบิ่งเอา คอยที่ให้เพิ่น นั่นเพิ่นจุดไว้แล้วนั่น ได้
เขาลอกไว้แล้ว
เบิ่งนี่ต้นไม้ใหญ่มันก็หล่นลงแล้วเนาะอาจารย์พันธุ์ยังบ่ทันมีไม้กวาดเออเนี่ย
ไปกวนกูแต่ไปใกล้
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวมาเที่ยวต่อไปสิหาไม้กวาดมาให้เด้ออาจารย์พันธุ์เด้อ
ทำอะไรเสียตัว มา
อืม
จะกวดใน
สิได้กวาด สิได้กวาดมองเดินนี่ตะปูนี่
หกเศร้าอย่างนี้
มันหก
ก็จะเบ๊เสมอจี
โอ้ถ้ามีไม้กวาดแป้นซื้อมือกวาดอยู่นี่ซื้อมือ
กวดแล้ว
กวาดจดไม้กวาดเหียนเบิด
กวด ทำไปแล้ว
<laughs> โอ้
ดีมันจะมาเลย
กวาดจดไม้กวาดเหียนเบิด
แต่ไปใกล้ไปแล้ว
อืม
กว่าราคามันถือกันน่ะ
เออ
แต่เออยังงานมันสว่าง
อ๋อ
เอามาขายอยู่มีเงินซื้อแล้ว
อ๋อ
น้ำเงิน ป้าเงาดีดีดี
อ่ะขอบคุณอาจารย์พันอาจารย์พันหลาย ขอบคุณ เอฟ ซี ขอบคุณพี่น้องนะครับที่เขามาเบิง ทางช่อง YouTube เนาะ
ยูทูบเนาะ
เอ่อทางช่อง YouTube หลายๆช่องที่อ่าเผยแผ่อยู่ตรงนี้นะครับ ก็ขอบคุณทางช่อง YouTube คนสุรินทร์ทีวีนำ ก็ฝากกันกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้แน่นะครับผม สำหรับผู้ใดบ่ทันได้กดติดตามเด้ออ่ะ นี่นะครับอาจารย์พันคน มีเซนส์กับปูตา แหแล้วก็ยายขันทองนะครับ ที่เฝ้าศาลอยู่หมองนี้ นี่ก็คือเปนอนนะครับเปนอนอาจารย์พัน
เห็นนิ้วว่าเสือมันบ่เที่ยง
นอนอยู่นี่ซื้อมือนอนอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ อืม
เขาไปกินข้าวที่ขอเที่ยง
ต้นไม้ใหญ่ นะครับ อืม อ่ะกวดแล้ว กวดเรียบร้อยอาจารย์พัน
กวดคุดบ่